Home Office Multifunction อาคารพาณิชย์หน้ากว้าง 3 ชั้นครึ่ง บนรังสิตนครนายก ขายในราคา 4 ล้านกว่าบาท ขณะที่เพื่อนบ้านขายในราคา 6 ล้านกว่าหลังนี้จะเป็นยังไง ลองมาดูกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านผู้ที่กำลังติดตามรับชมการรีวิวอสังหาริมทรัพย์ หลังนี้ของผมนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชตินะครับ และทาง YouTube Channel Chawanon Reviews นะครับ วันนี้ผมมานำเสนออาคารพาณิชย์หน้ากว้าง5เมตร50 หลังนี้อยู่บนรังสิตนครนายกนี่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นรังสิตนครนายกเลยนะครับ เป็นขาเข้าเมืองนะครับ แล้วก็อาคารพาณิชย์เนี่ยอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ24 นะครับ มีทั้งหมดประมาณ 19 ยูนิตนะครับ แล้วก็มีอัตราการครองหรือว่า occupancy เนี่ยนะครับ อยู่ถึง 94.7% นะฮะ ก็คือมีห้องเดียวนะครับที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยอะไรนะครับ เข้ามาดูกันข้างในนะครับ อาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ ปกตินะฮะก็จะ เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยการค้าขายหรือการทำ Office นะครับ แต่ว่า pain point ของการอยู่อาศัยของอาคารพาณิชย์เนี่ยมันก็คือเรื่องของแสงและลมนะครับ แต่อาคารพาณิชย์หลังนี้นะผลงานของพฤกษาเขานะครับ แก้ปัญหาเรื่องนี้มาหมดแล้วนะฮะ pain point ทั้งหลายนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ เป็น ที่โฉนดของเราเนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลยที่ผมปูกระเบื้องไว้เนี่ยนะครับ โฉนดเนี่ย 27.5 ตารางวานะครับ เป็น option ที่ทุกคนสามารถที่จะต่อเติมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อเติมได้ เพราะว่าก็มันเป็นโฉนดของเราเนี่ยนะฮะ ถ้าคิดว่าจะทำ Office หรือว่าร้านค้าขายอยู่แล้วนะต้องจอดรถข้างนอกอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะต่อเติมข้างหน้าได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะจอดรถข้างในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มัน กว้างมากพอที่จะทำเป็นที่จอดรถได้ และยัง ต่อให้เป็นพื้นที่ภายในและทำเป็น double volume ขึ้นไปได้อีกด้วยนะครับ โรงจอดรถเราเนี่ยครับปูกระเบื้อง ไว้แบบนี้นะครับ เป็นลายหินธรรมชาติ แล้วก็ มีโรยหินนะครับ แม่น้ำไว้นะตรงเฉลียงเนี่ยเราขยายพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นอีกนะครับทำเป็นลายหินอ่อนธรรมชาติไว้ เป็นส่วนต้อนรับก่อนที่จะเข้าไปยังในบ้านของเรานะครับ ตรงนี้จะมีออดนะครับ มีออดอยู่ ฝั่งหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดเข้ามานะฮะ ก็จะเจอยูนิตเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือ บ้านเลขที่ของเขาเนี่ย ผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเข้าไว้ในรายละเอียดแล้วกันนะครับ แต่ว่า หลักๆเลยก็เข้ามาเนี่ยจะมีป้ายขายอยู่ข้างบนนี้นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ เข้ามายังพื้นที่ ด้านในโถงด้านในจะเห็นว่าอ๋อเนี่ยนะครับ เราเปลี่ยนพื้นนะครับเป็นพื้น จากพื้นแกรนิโต้นะฮะให้เป็น SPC Click Lock นะครับทนทานการใช้งานนะครับรองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Office หรือว่าเป็นสำนักงานหรือ จะอยู่อาศัยก็ได้เลยนะครับพื้นผิวธรรมชาติอบอุ่นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าห้องโถงที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น double volume อยู่แล้วนะครับความสูงจากพื้นชั้นล่างจนถึงเพดานข้างบนเนี่ย เกือบ6เมตรเลยประมาณ 5.7 นะครับ 5.7 เมตร แล้วพื้นที่ชั้นลอยตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะต่อให้เต็มชั้นได้ด้วยนะฮะแล้วก็ใช้ถ้าอยากได้ double volume อีกก็ใช้พื้นที่ส่วนด้านหน้าเนี่ยต่อขึ้นไปให้เป็น double volume ที่บอกว่าเต็มชั้นได้เพราะว่าตรงนี้ก็มีหน้าต่างรับลมรับแสงเหมือนกันนะครับ เรามาดูส่วนต่อไปนะฮะ จะมีห้องน้ำทางขวามือนะครับตรงห้องโถงเนี่ยส่วนรับแขกจะมีห้องน้ำทางขวามือ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ ด้านหลังเป็นบันไดนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเนี่ย มันจะระบายอากาศยังไงล่ะก็ เราจัดการ ต่อเครื่อง ดูดอากาศแล้วนะครับ ให้มันออกไปหลังบ้านเลยผมเดินท่อเฟกยาวไปออกกำแพงหลังบ้านเลยเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ ระบายอากาศได้ดีนะครับห้องน้ำข้างล่างเนี่ยเรียกว่าเป็น powder room ก็คือ จะไม่ได้มีห้องอาบน้ำนะไม่มีห้องอาบน้ำก็คือสามารถเข้าส้วมได้ปกติอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่เก็บของใต้บันไดเช่นกันนะครับเราทำเป็นบานเปิดปิดแล้วก็มีไฟให้หาของได้ตอนกลางคืน ปึ๊บนี่นะครับทำการเก็บงานเข้าไปถึงข้างในอ่ะนะฮะ นี่เลยนะครับใต้บันไดเนี่ยเก็บถ้าเกิดไม่สูงมากก็สอดเข้าไปตรงนู้นได้เก็บของได้เยอะพอสมควร ถัดไปนะครับทางส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเห็นว่าเขาจะมีงานระบบไว้ให้ นะครับก็คือมีตรงนี้เป็นน้ำทิ้งนะฮะมีน้ำดีตรงนี้นะครับแล้วก็มีน้ำดีน้ำทิ้งอีกจุดหนึ่งสามารถเลือกที่จะวางซิงค์น้ำไว้ทางนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกทางนี้นะครับเพราะว่าแสงเข้าทางนี้จะทำให้น้ำมันแห้งเร็วฆ่าเชื้อต่างๆนะครับส่วนผนังว่างๆด้านนี้เนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งเตาแก๊สนะครับเครื่องดูดอากาศซึ่งเครื่องดูดอากาศเนี่ยเจาะฝ้าเข้าไปก็จะมีงานระบบเดินไว้แล้วก็คือจะมีตัว ท่อที่ปิดไว้ อันนี้นะครับออกจุดนี้ก็สำหรับเครื่องดูดควันส่วนจุดนี้ก็คือสำหรับระบายอากาศห้องน้ำชั้นล่างเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าผมเดินท่อเฟล็กระบายอากาศออกมานะครับตรงนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับประมาณเกือบ3เมตรนะครับซึ่งเราก็ทำเป็นลานซักล้างแล้วก็มีหลังคาเมทัลชีทนะครับฉนวนหนาเลยนะครับรางน้ำลงใต้ดินตามแบบฉบับของ Chawanon แล้วก็พื้นที่เล็กๆแค่นี้ก็ยังมีก๊อกถึง2อัน นะฮะตรงนี้ก็มีก๊อกด้วยนะครับแล้วก็จุดนี้เป็นท่อฉีดปลวกนะครับรอยต่อระหว่างกระเบื้องกับ ตัวบ้านเราก็วางเป็นโรยหินแม่น้ำไว้เช่นกัน จุดนี้จะเป็นปั๊มน้ำแท้งน้ำใหม่นะครับเราให้แท้งน้ำ250 วัตต์เลยนะครับของฮิตาชิตัวใหม่มีใบรับประกัน นะครับเข้ามาดูส่วนของชั้น2ต่อไปนะครับ อาจจะเห็นได้ว่านะฮะ แม้ว่าจะเป็นโถงบันไดหรือว่าส่วนไหนของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีแสงเข้ามาได้หมดเลยนะครับซึ่งที่ผมเกริ่นมาแล้วว่า pain point ของตึกแถวเวลาคนจะเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ยสถาปนิกเขาก็จะส่วนใหญ่จะเจาะเป็น double volume แล้วก็เจาะนำแสง ธรรมชาติเข้ามาแต่หลังนี้นะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่า เนี่ยนะครับแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่นี้ชั้น2เรียกว่าชั้นลอยแล้วกันนะครับก็ จะมีคัทเอาท์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีหน้าต่างบานใหญ่นะครับแล้วก็ตรงโถงบันไดก็จะมีช่องแสงอีกเยอะเลยนะตรงนี้เป็นบานกระทุ้งด้วยแล้วก็มีไฟกิ่งนะครับ ให้แสงในตอนกลางคืนนะครับเวลาจะขึ้นลงบันไดนะครับ เรามาดูหลังบ้านกันครับตรงนี้เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นหมู่บ้าน เพรสทีจนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีขายไปหลายหลังแล้วนะครับก็โล่งดีนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นหน้าต่างเนี่ยไม่มีประตูออกไปเราก็ให้ช่างนะครับปีนออกไปทำการปูกระเบื้องนะครับมี floor drain อย่างดีแล้ว พื้นที่ภายในของหลังนี้เนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้ต่อเติมอะไรก็มีมากถึง228ตารางเมตรแล้วนะครับ228ตารางเมตรถ้าเป็นบ้านในราคาแถบนี้ก็5ล้านกลางๆถึง5ล้านปลายๆขึ้นไปละ นะครับบางทีก็6ล้านกว่าอย่างพัดสอน4ที่เราขายไป6ล้านกว่า ก็ยังพื้นที่ภายใน ได้สูสีนะครับประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ชั้น3เนี่ย จะเป็นเรียกว่าเป็นห้อง master อยู่ชั้นนี้ห้องเดียวเลยนะครับก็คือ ห้อง ชั้น3นี่มีห้องนอนห้องเดียวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวห้องหนึ่งนะครับหรือว่าใครจะทำเป็นห้องทำงานนะฮะ ก็โอ้โหได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับมีระเบียงกว้างด้วยนะฮะเนี่ยนะครับหน้าต่างใหญ่จนถึงเกือบถึงพื้นเลยนะครับขึ้นมาประมาณฟุตเดียวนะครับแล้วเราก็เช่นเดิมปูกระเบื้องลายหินอ่อนตรงนี้ไว้นะครับ สวยงามนะฮะเนี่ย เลยใช้พื้นที่ไม่ได้ถึงทางนู้นด้านนู้นเลยนะครับมี floor drain ด้วยนะครับระบายน้ำตรงระเบียงนะครับ ลองดูห้องน้ำในห้องนอน master นี้นะฮะ ห้องน้ำในห้องนอน master นี้ก็จะ นี่นะครับมี อ่างแล้วก็มีที่เก็บของนะครับลายเข้ากับพื้นของเราเลยนะครับสุขภัณฑ์หน้าต่างแล้วก็มีกระจกอยู่ทางด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ จะมีเป็นห้องอาบน้ำที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้แล้วนะครับแล้วก็ จุดนี้เขาเรียกว่า void นะครับก็คือเป็นช่องเปิดนั่นแหละช่องเปิดตรงนี้ก็คือ มีประโยชน์หลายอย่างคือ1นำแสงเข้ามานะครับ2ก็คือเปิดมาเพื่อระบายอากาศแล้วเรายังใช้พื้นที่จุดนี้ที่เราปูกระเบื้องไว้ด้วยเนี่ยนะครับในการตากผ้าหรือว่า วางต้นไม้แล้วก็สามารถรดน้ำต้นไม้ลงไปในฟลอร์เดนที่เราเป็นท่อระบาย น้ำจุดนี้ได้เลยเดิมทีโครงการให้มานี่ระแนงมาถึงแค่จุดนี้เห็นไหมครับผมก็ให้ช่าง ทำขึ้นไปจนหมดเลยเพราะว่า บางทีมีนกนะครับบินเข้ามานะครับแล้วก็ มีเศษมันจะมาทำรังนะครับเราก็แก้ปัญหาทางด้านนี้เลยนะฮะเอาแสงเข้ามาเอาอากาศเข้ามาก็พอครับจุดนี้ก็เปิดไว้ได้ตอนนี้ไม่มีนกเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นบานระบายอากาศทางฝั่งนี้นะจะเห็นว่า นอกจากห้องธรรมดาทั่วไปห้องน้ำก็ยังมีการระบายอากาศที่ดีนะครับ ต่อขึ้นไปเลยนะฮะยัง ชั้นบนสุดชั้น4ของเรา ชั้นนี้ก็คือ ส่วนที่ เป็นส่วนนำแสงก็คืออยู่ด้านข้างนี้ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะครับ แล้วก็โถงด้านนี้ก็จะเป็นโถงที่ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะห้อย chandelier ลงมาหรือว่าติดไฟสปอตไลท์ สามารถจัดวางเป็นภาพงานศิลปะตรงนี้ก็ได้หรือจะห้อย chandelier ลงมาก็ได้นะครับรวมถึงผมเคยเห็นเขาทำนะฮะก็สามารถที่จะเอาแผงนี้ออกแล้วก็ทำบันไดต่อขึ้นไปทำเป็นชั้นลอยซึ่งเป็นหิ้งพระวางพระไว้บนสุดของตัวบ้านก็มีคนทำนะครับไอเดียหลากหลายเลย ขึ้นมาชั้น4เนี่ยจะประกอบไปด้วย2ห้องแล้วนะครับก็คือเรียกว่า master จะอยู่ต่ำกว่า ชั้นบนเนี่ยก็จะเดินขึ้นมา ออกแรงเยอะกว่าหน่อย1ชั้นมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยห้องน้ำนี่ก็มีส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยนะครับแยกกันนะครับมีกระจกโถสุขภัณฑ์อ่างเรียบร้อยเลย นะ รวมถึงห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนหรือว่าห้อง ทำงานหรืออาจจะเป็นห้องของผู้จัดการหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะอยู่ส่วนของหลังบ้านทางด้านนี้ก็จะมี หน้าต่างเช่นกันตอนนี้คือชั้นบนสุดแล้ว ตรงนี้ก็จะมี ระเบียงเหมือนกันนะครับมีระเบียงเหมือนกันเราก็ให้ช่างออกไปปู พื้นระเบียงนะฮะตรงนี้เป็น option เลยนะครับใครอยากที่จะต่อให้ห้องนี้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาผนังนี้ออกได้ประมาณนึงนะออกไม่ได้หมดนะครับแล้วก็ ทำหน้าต่างฝั่งด้านนี้แทนนะให้ห้องนี้มันยาวออกไปข้างนอกนะครับถ้าไม่อยากใช้พื้นที่ระเบียงแต่จริงๆพื้นที่ ตรงนี้ก็เพียงพอนะฮะเพียงพอ เราสามารถที่จะห้อยพวกคอมเพรสเซอร์แอร์วางคอมเพรสเซอร์แอร์ฝั่งด้านนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับพอขึ้นมาสูงก็มองไปได้ไกลๆเลยตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียน นานาชาตินะครับโรงเรียนโชคชัยนะครับ มาดูฝั่งห้องนอนชั้น 4 ที่อยู่หน้าบ้านกัน นะห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็คือจะใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นะแล้วก็จะมี หน้าต่างบานใหญ่แล้วก็รวมถึงออกไปบริเวณระเบียงได้นะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ ระเบียง กว้างเลยนะครับกว้างสุด5เมตร50สุดความยาวของตัวบ้านเลยนะครับก็ นี่ก็คือวิวจากชั้นบนสุดของด้านหน้าที่เห็นวิ่งไปวิ่งมาก็คือถนนรังสิตนครนายกนะครับขาเข้าเมืองถ้าไปทางนี้ก็คือเข้าเมืองไปทางฟิวเจอร์พาร์คนะครับ โอเคโดยสรุปนะครับ ทาวน์โฮม Home Office หรืออาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับเนื้อที่ 27.5 ตารางวาเนื้อที่ใช้สอยภายใน 228 ตารางเมตรแล้วนะครับ เข้ามาทางฝั่งด้านนี้ใครจะเข้ามาดู search ในนี้ก็ได้นะหมู่บ้านนี้นะฮะอยู่หน้าหมู่บ้านเลยพฤกษาวิลเลจ24 หรือที่เขาเรียกว่า The Scenery นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับมันมีสะพานเนี่ยตรงกับทางเข้าเลยนะครับข้ามสะพานจากฝั่งรังสิตนครนายกฝั่งนู้นข้ามมาปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยตรงต่อเข้ามาเลยตึกนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับอัตราการครองห้อง อยู่ที่ 94.7% ก็คือมีทั้งหมด 19 ยูนิตนี่ใช้ประโยชน์เต็มหมดเลยมีอยู่หลังเดียวห้องข้างๆที่ยังปิดไว้ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับก็ ขายในราคาที่เรียกว่า ใกล้เคียงกันขายที่6ล้านกว่านะครับเราอยู่ที่4ล้านกว่านะครับสามารถที่จะต่อรองได้ด้วยนะครับ ใครว่างก็เข้ามาดู นะครับ เดี๋ยวผมเดินลงไปข้างล่างไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกัน นี่นะฮะ ก็ จริงๆหลังนี้เป็นของแม่ผมนะครับแต่ว่าเขาซื้อเป็นชื่อผมตอนนี้ต้องการจะขายนะครับต้องการจะขายแล้ว ทำเลดีนะครับ เนี่ยนะฮะทุกจุดเนี่ยก็จะมีแสงเข้าหมดเลยนะครับสามารถที่จะทำเป็นบ้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบ ทำอะไรแล้วนะครับส่วนใหญ่อาคารพาณิชย์เก่าๆที่ค้าขายกันเนี่ยก็จะมีความแบบอับทึบทำให้สถาปนิกเขาก็ต้องเจาะช่อง double volume นะฮะเจาะช่องหน้าต่างใหญ่ขึ้นเลยสังเกตว่าหน้าต่างแต่ละอันเนี่ยกว้างใหญ่มากๆนะครับ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นจุดบอดของอาคารพาณิชย์นั่นเองตอนนี้พร้อมให้ทุกท่านนะครับเข้ามาชมแล้วก็เป็นเจ้าของกันได้แล้วสามารถที่จะ กู้แบบบ้านได้เลยก็คือกู้ได้30ปีนะครับเพราะว่า layout ต่างๆเนี่ยวางผังมาให้มีห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเนี่ยสามารถที่จะ เขียนจุดประสงค์ในการกู้ว่าเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยแต่จริงๆเนี่ยจะเป็นไม่ว่าจะเป็นร้านค้า จะเป็น Office เนี่ยซึ่งทางขวาเนี่ยก็จะเป็นร้านค้านะครับ แล้วก็จะมีทางซ้ายก็จะมี Office ที่มีพนักงานทำงานอยู่ เช่นกันนะครับก็มีร้านนวด มี ร้าน สอนภาษาอังกฤษ มีร้านอาหาร เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ยูนิตนี้เป็นยูนิตที่ ขายอยู่แล้วก็ราคาจะบอกว่าดีที่สุดแล้วณวันนี้นะณวันที่ผมมาถ่ายอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ขออีกทีนะฮะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงใส่กระดิ่งทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปจะพาไปชมหลังไหนก็ฝากช่วยติดตามกันด้วย พบกันหลังต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ